สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพิลา ดำเลียงคำ ชั้นม.2/10 วันนี้จะพามารู้จักกับกระต่าย กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเล็ก มีขนปุกปุยทั่วลำตัว และมีหางกลมสั้น มีใบหูยาว มีวิวัฒนาการมาใช้สำหรับการฟังเสียงได้เป็นอย่างดี และยังมีประสาทสัมผัสการดมกลิ่นที่ดี กระต่ายมีขาหน้าที่มี 5 นิ้ว และมีขาหลังที่มี 4 นิ้ว มีสะโพกที่ยาวและทรงพลัง จึงสามารถกระโดดได้เป็นอย่างดี กระต่ายเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร ในปัจจุบันกระต่ายได้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ ทั้งในแง่ของการเลี้ยงสัตว์เพื่อสวยงาม และเลี้ยงเพื่อกิน การเตรียมตัวเพื่อเลี้ยงกระต่าย 1. อาหารของกระต่าย คนทั่วไปเข้าใจว่าอาหารกินแค่ผักผลไม้เท่านั้น แต่ความจริงแล้วกระต่ายที่มีอายุต่ำกว่า 6 เดือน ควรกินอาหารเม็ดกับหญ้า 2. กรงใส่กระต่าย ไม่ควรเลือกกรงที่มีพลาสติกเคลือบ เพราะกระต่ายเป็นสัตว์ฟันแทะ ชอบกัดแทะสิ่งของ หากกระต่ายกินพลาสติกเข้าไป อาจเป็นอันตรายได้ 3. ถาดถ้วยเซรามิกใส่อาหาร 4. ขวดน้ำแขวนข้างกรง 5. ห้องน้ำสำหรับกระต่าย เพราะกระต่ายเป็นสัตว์ที่ฝึกเข้าห้องน้ำได้ เหตุผลที่เลือกสัตว์ชนิดนี้ เพราะว่าน่ารักและเป็นมิตร ขอบคุณค่ะ